เป็นฝีมือการห่อที่รูปลักษณ์สวยงามมาก <laughs> ใหญ่มากค่ะห่อหนึ่ง สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ เราขูดหน่อไม้ก่อนค่ะ เอาเฉพาะส่วนอ่อนๆนะคะ ตรงไหนแก่เราก็ตัดทิ้งไปค่ะ อันนี้แก่ไม่เอา ใช้ส้อมขูดนะคะ นี่ค่ะ ไปเก็บใบมะกรูดเอาไว้เตรียมซอยใส่นะคะ แล้วก็ใบยอด้วยค่ะ ฉีกไว้รองก้นนิดหน่อย ฉีกแบบนี้ค่ะ หน่อไม้เราก็ได้เป็นเส้นอย่างนี้แล้วนะคะ นี่เราฉีกเอา พยายามไม่เอาแกนมันนะคะ ใส่ไปนิดนึง อันนี้เป็นสูตรที่บ้านนะคะ ถามพี่สะใภ้มา แกบอกว่าให้ใส่ใบยอด้วยก็ได้อร่อย อยากบอกว่านี่คือการทำครั้งแรกค่ะ ทำคนเดียวครั้งแรก ปกติเคยทำกับพี่สะใภ้กับแม่ แม่พาห่อ แต่วันนี้ทำคนเดียวค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะใช้ได้ไหม มีใบโหระพาด้วยนะคะ เด็ดไว้ เอาไว้โรยหน้า ห่อหมกค่ะ ทำไมใบโหระพาปลูกแล้วไม่แดงก็ไม่รู้ค่ะ แล้วใบก็ใหญ่มาก นี่ค่ะ ซื้อมา ซื้อมาจากร้าน แล้วก็เป็นกินใบหมดใช่ไหมคะ เหลือก้านก็เอาไปปักที่ดินไว้ ใบใหญ่มากค่ะ โหระพา หน่อไม้ที่เราขูดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไป นี่มีกระชาย กระชายโขลกค่ะ น้ำพริกแกงแล้วก็กะปินิดหน่อย วันนี้ใส่ถุงมือเพราะว่าจะต้องใช้มือขยำค่ะ ในนี้มี น้ำตาลปี๊บ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ ผงซุปหมูค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ เทลงไปเลยค่ะ มีกะทิค่ะ กะทิขวด ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็นวดเลยค่ะ เคล้าให้เข้ากัน วันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ด สามฟอง นวดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วค่อยใส่ไข่ ถ้าเราใส่ไข่ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ แล้วเรานวดเยอะ ไข่ก็จะเป็น เอ่อ ฟองอะค่ะ เราใส่ไข่ตอนหลังค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ เอาทัพพีลองดู มีเค็มกะปิ เค็มน้ำพริกแกง แล้วก็เค็มเกลือ ก็มีน้ำปลาค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ น้ำปลา ใครชอบรสไหนก็ปรุงเลยนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่หวานมากได้ ตอนนี้ใส่ไข่เป็ดลงไปแล้วนะคะ เวลาเราใส่ไข่ เราจะไม่ คนมากนะคะ เดี๋ยวไข่เขาจะเป็นฟอง เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ เอาใบตองด้านหนึ่ง คว่ำนะคะ แล้วก็ใส่ใบยอค่ะ ใส่ใบ โหระพาที่เราเตรียมไว้ รองพื้นนะคะ แล้วก็เอาห่อหมกของเราค่ะ ใส่ลงไป จะเยอะไปหน่อย ใส่พริกไปสองเม็ด เหมือนจะใหญ่ไปนะคะ แต่เดี๋ยวลองดูก่อน ห่อใหญ่ๆไม่เปลืองใบตองค่ะ นี่ค่ะ ห่อแบบนี้ ใช้ใบตองคาดอีกทีนะคะ นี่เอาไม้ลูกชิ้นมาทำไม้กลัดค่ะ กัดเลย ใส่ซึ้งนึ่งรอไว้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปนึ่ง ห่อให้เสร็จก่อน เดี๋ยวห่อให้ดูอีกอันนะคะ ใบยอใส่ค่ะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ใส่ห่อหมกของเราลงไป แมลงวันมาแล้ว ใส่พริก ค่อยๆห่อนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ในด้านการห่อ นี่ค่ะ เอาใบตองคาดนะคะ ช่วยล็อกไม่ให้ห่อใบตองที่ใบตองเราเล็กอะค่ะ เมื่อเช้าไปตัดมาจากในสวน แต่วันก่อนตัดมาทำแหนมนะคะ ก็เลยหมด ตัดเยอะเดี๋ยวต้นกล้วยตายค่ะ อืม อ้าเล็ดแล้ว ไม้กัดไม่คมค่ะ ทำไม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนนึ่งเสร็จเลยนะคะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว เรามาเปิดดูกัน อู้ เดี๋ยวไปแกะแล้วชิมกันค่ะ ห่อหมกเรานึ่งสามสิบนาทีครบแล้วเราเอาไว้ให้เย็นหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันค่ะ ตอนนี้เย็นแล้ว อุ่นๆ ว่าจะเป็นยังไง จะประสบผลสำเร็จไหม โอ้ก็เซ็ตตัวดีนะคะ เดี๋ยวเราเอาช้อนขูดหน่อย นี่ค่ะ ห่อหมกหน่อไม้ สูตรบ้านเรา เดี๋ยวลองตักดูนะคะ นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ กับการหัดทำครั้งแรกคนเดียว ใบยอนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ